อะไรจะเกิดขึ้นกับวงการบันเทิงในปีนี้บ้างนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำนายด้วยไพ่คำสาปวรมันค่ะ โอมสุริยวรมันเทวนัง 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 ขอให้คำทำนายต่อไปนี้แม่นยำมากๆด้วยเถิด ใบที่หนึ่งนะคะ ไพ่ Justice นะคะ จะมีเกี่ยวกับการฟ้องร้องคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลเกี่ยวกับกฎหมายด้วยนะคะ ใบที่สองค่ะ ไพ่ห้าเหรียญนะคะ จะมีธุรกิจเกี่ยวกับวงการบันเทิงบางแห่งปิดตัวล้มละลายนะคะ เลิกจ้างพนักงานหรือว่าขาดทุนนะคะ ใบที่สามค่ะ ไพ่แฮงแมนนะคะ จะมีดารานะคะ คนในวงการบันเทิงบางคนโดนแขวนนะคะ โดนแขวนหรือว่าเอาโพสต์ไปแปะเอาไว้ให้คนมารุมด่า รุมบูลลี่ หรือว่าอาจจะโดนแขวนแบบว่าไม่ได้รับงานไม่โดนป้อนงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากเจ้าขององค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบที่สี่นะคะ ไพ่เด็กถือไม้จะมีคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เข้ามาในวงการแล้วทำชื่อเสียงทำผลงานดีๆ เป็นที่นิยมมากมายค่ะ ใบที่ห้าค่ะ ไพ่สามถ้วยนะคะ จะมีการเฉลิมฉลองได้รับรางวัลระดับนานาชาตินะคะ ใบที่หกค่ะ ไพ่ selection จะมีการคัดตัวนะคะ คนเข้าวงการบันเทิงใหม่ๆ หลายเวทีในปีนี้ค่ะ ใบที่เจ็ดนะคะ เด็กถือถ้วยจะมีคนที่อายุน้อยนะคะ น่ารักหน้าตาดีเนี่ย เป็นซุปตาโด่งดังเจิดจรัสขึ้นมาอย่างมากในปีนี้นะคะ ใบที่แปดค่ะ ไพ่กงล้อมหาสมบัตินะคะ ปีนี้วงการบันเทิงจะรุ่งเรืองทำรายได้สูงนะคะ ร่ำรวยในหลายๆองค์กรที่บริหารดีนะคะ ถ้าบริหารไม่ดีก็ล้มละลายไปอันเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเม็ดเงินจำนวนมากจะไหลเข้าประเทศเพราะวงการบันเทิงค่ะ ใบที่เก้านะคะ ไพ่ใบที่เก้านะคะ ไพ่สึนามิรัสเซีย ปีนี้จะมีสึนามิครั้งใหญ่เกิดที่รัสเซีย แล้วคนในวงการบันเทิงไทยจะต้องเข้าไปช่วยเกี่ยวกับการช่วยเหลือระดมทุนหรือว่าช่วยเรื่องสิ่งของต่างๆนะคะ ใบที่สิบค่ะ ไพ่มวยไทยนะคะ คนในวงการบันเทิงเนี่ยจะตื่นตัวแล้วหันมานิยมเรื่องมวยไทยกันอย่างมากนะคะ อาจจะมีการสร้างภาพยนตร์สร้างละครอะไรที่เกี่ยวกับมวยไทยด้วยนะคะในปีนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็คือเรื่องราว สิบ ประการที่จะเกิดขึ้นกับวงการบันเทิงไทยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ